ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนพี่น้อง ก็คลิปนี้พี่น้องมี เอฟ ซี ถามมา อืมช่วงนี้ก็คือว่าเนาะ หลายพื้นที่ก็ สีใส่ปุ๋ยฮับห่วงเออหลายพื้นที่ก็ยังรอ หลายพื้นที่ก็ไม่มีน้ำ อืมก็ เอฟ ซี มันถามมาว่า ช่วงเนี้ย ข้าวของเรามันกลมแล้วพี่น้อง เราจะสามารถตัดได้ไหม ตัดใบได้ไหม อืมก็คือว่าเนาะคือมัน บางพื้นที่ก็ข้าวมันก็งามเกินอย่างเช่นแบบนี้พี่น้องเห็นบ่ มันงามเกินไปแล้วแบบเนี้ย เออมันงามเกินไป <coughs> คือพอข้าวมันงามเกินไปนี่พอมันออกห่วงพี่น้องมันสิล้มพี่น้องเพราะว่าข้าวนาปีมันคือว่าแล้วมันออกมันออกรวงในช่วงหน้าหนาวอะเนาะ หน้าหนาวก็มีทั้งหมอกมีทั้งลมแม่นบ่เพราะฉะนั้นนี่ แล้วก็ด้วยสายพันธุ์มันด้วยแหละเพราะว่าสายพันธุ์ข้าวไอ้นาปีเนี่ยมัน มันเป็นต้นอ่อนเนาะโดยเฉพาะมะลิหนึ่งศูนย์ห้า เอ่อหรือว่ากขสิบห้าแม่นบ่ เออคือมันเป็นสายพันธุ์ที่ต้นอ่อน อืมถ้าใบมันเยอะหน่อยมันก็ มันก็มีความเสี่ยงเนาะมีความเสี่ยงที่มันจะล้มเออเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน เออแม่นบ่คือจังแบบเนี้ย แบบเนี้ย ผมว่า การันกล้าการันตีเลยล้มแน่นอนพี่น้อง ล้มแน่นอนถ้าใบเยอะแบบนี้นะเออแล้วเราจะป้องกันยังไงล่ะอืม เอฟ ซี เพิ่นก็เลยถามมาว่า ช่วงนี้น่ะ <coughs> ต้นข้าวกลมแล้วเราสามารถตัดได้ไหม อืมตัดเพื่อ จำกัดความสูงตัดเพื่อกำจัดใบอะไรเนาะอืม <coughs> คือ ถามว่าช่วงนี้ตัดได้ไหมต้นข้าวกลม ผมก็สิตอบว่าตัดได้พี่น้อง ตัดได้ อืมอันนี้มันต้นมันก้มแล้วนี่พี่น้อง ต้นมันกลมแล้วเนี่ย ถามว่าตัดได้ไหมตัดได้พี่น้อง แต่ว่าอย่าตัดต่ำนะเอออย่าตัดลำต้นเด็ดขาด <coughs> เพราะว่า ช่วงนี้พี่น้อง ข้าวมันเริ่มกลมข้าวมันเริ่ม ตั้งท้องแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราตัด เรากลัวมันล้มเนาะเพราะว่าใบมันเยอะนี่ พยายามตัดสูงๆพี่น้อง เนี่ย ตัดตรงนี้ได้ เนี่ยตัดตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้ได้หรือไม่ก็ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ เออตัดประมาณนี้ก็ได้เนี่ยเพื่อกำจัดใบ เออแต่อย่าตัดตรงนี้นะ อย่าตัดตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ผมว่ามันอาจจะต่ำไปเนาะ เออตัดประมาณนี้พอดีพี่น้อง เนี่ยประมาณนี้พอดี ตัดเพื่อกำจัดใบพี่น้องตัดเพื่อกำจัดใบ เออคือ <coughs> ถามว่า ทำไมต้องตัด ประมาณนี้ก็เพราะว่าถ้าเราไปตัดต่ำกว่านี้พี่น้อง ถ้าเราไปตัดต่ำกว่านี้นี่ คือข้าวมันก็จะสร้างลำต้นขึ้นมาใหม่มันก็จะดึงสารอาหารขึ้นมาใหม่อีกเออมันมันสิเฮ็ดให้ สารอาหารมันเนี่ย มันอาจจะไม่เพียงพอพี่น้อง มันอาจสิส่งผลกระทบต่อรวงข้าว เออ เพราะฉะนั้นนี่ ใครที่คิดจะตัดใบข้าวในช่วงนี้ ในช่วงต้นเดือนกันยาเนี่ย เออ สำหรับข้าวที่กลมแล้วนะ เออ คือต้องเบิ่งดีๆพี่น้อง เออ ต้องสุ่ม ต้องพยายามเดินสำรวจดูในแปลงนาเราอะ แต่ละจุดแต่ละจุดนะ ว่า <coughs> ต้นข้าวเรากลมหรือยัง ต้นข้าวเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม พยายามเบิ่งพี่น้อง เออ สรุปง่ายๆก็คือ อย่าตัดต่ำ ตัดได้ไหม ตัดได้ เออ แต่ตัดแต่ใบ อืม และผมจะแนะนำว่าให้ตัดในกรณีที่จำเป็นเท่านั้น จำเป็นเท่าไหร่ ก็สมมุติว่า หนึ่ง หญ้าเยอะ สอง ข้าวงามเกินไป อืม กลัวมันจะบ้าใบอะไรแบบนั้น กลัวข้าวมันจะล้มแบบนี้ตัดได้ เออ แต่ถ้าข้าวเราไม่ได้งามอะไรมากมาย เออ นั่นก็ไม่จำเป็นพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องไปตัด เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าตัดช่วงนี้มันเหมาะไหม มันก็ต้องดูที่หน้างานพี่น้อง เออ ถ้าข้าวมันไม่ได้งามอะไรมากเนี่ย ถ้าเราไปตัดมันก็ยิ่งแบบ ยิ่งทำให้ข้าวขี้เหร่ลงไปอีกแม่นบ่ แต่ถ้าข้าวเรางามอยู่แล้วเหมือนแบบเนี้ย เออ ถ้าเราไปตัด มันจะทำให้ข้าวเนี่ย <coughs> ลดความงามลงไป เออ เพื่ออะไร เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ล้ม เออ เพราะฉะนั้นพยายามดูหน้างานพี่น้อง เออ เฮ็ดนานี่ถามว่าตัดช่วงนี้ถูกหรือว่าผิด มันไม่มีถูก มันไม่มีผิดพี่น้อง เพราะว่ามันดู มันอยู่ที่หน้างาน เออ เหมือนกันนั่นแหละ เหมือนที่ผมบอกว่า <coughs> ใส่ปุ๋ยเนี่ย ใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ย เออ ใส่ ยี่สิบห้า ทั้งถึง สามสิบ กิโลกรัมต่อไร่แม่นบ่ เออ แต่พอดูหน้างานจริงๆเนี่ยเหมือนข้าวแบบเนี้ย เราจะไปยี่ใส่ปุ๋ยรับรวง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่มันไม่ได้นะพี่น้อง มันจะงามเกินไป แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลดลงมา เออ เพราะนี่แหละจึงเป็นเหตุผลว่าตัดใบข้าวหรือว่าการทำนาใส่ปุ๋ยข้าวนี่ มันไม่มีสูตรตายตัวพี่น้อง เออ พยายามดูหน้างานเป็นหลัก อืม พิจารณาหน้างานเป็นหลัก ดูนาตัวเองพี่น้อง อย่าไปดูนาคนอื่น โอเคเนาะ เข้าใจตรงกัน ส่ำนี่ล่ะ